สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กับน้องนีโอนะคะ พาไปดูคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่า Safari Garden Playground Cafe ค่ะ คาเฟ่แห่งนี้ตั้งอยู่แถวอ่อนนุชค่ะ ภายในแบ่งออกเป็น 3 โซนใหญ่ๆค่ะ ได้แก่ Little Zoo Playground แล้วก็ Swimming Pool ค่ะ อย่างในภาพที่เห็นน้องนีโอกำลังเล่นอยู่ในโซน Playground ค่ะ
โอ้โห เก่งจัง มามีขอเดินนำไปก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ มาเลยครับ ตามมาได้เลยครับ
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกครับนีโอเก่งเดินได้ค่อยๆเดินมานะลูก เมื่อกี้ยังเดินสะพานโยกเยกได้เลย
ภายในโซน Playground ก็ถูกแบ่งออกอีก 8 โซนย่อยค่ะ มีโซนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างโซนแรกที่น้องนีโอเล่นอยู่ก็คือ Grand Masai ค่ะ โซนถัดมาที่น้องนีโอกำลังเดินขึ้นไปก็คือเป็นโซน Dancing Snake ค่ะ จะเห็นว่าในโซน Playground บางส่วนยังมีป้ายห้ามเข้านะคะ เนื่องจาก Playground ส่วนนี้เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ จึงทำให้บางส่วนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ความสนุกบอกเลยว่าเหลือล้นค่ะ โซนถัดมาที่น้องนีโอกำลังปีนอยู่นะคะ ก็คือเป็น Monster Rail ค่ะ มุมถัดมาที่ใกล้ๆกันก็คือเป็นโซนสระว่ายน้ำค่ะ ในโซนนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะ แต่คาดว่าหากเปิดให้บริการแล้ว คงจะสนุกถูกใจเด็กๆทุกคนแน่นอนค่ะ โซนถัดมาไม่พูดถึงคงไม่ได้ เพราะว่าถูกใจเด็กผู้ชายทุกๆคนเลยค่ะ นั่นก็คือโซนรถไฟค่ะ รถไฟที่นี่สามารถกดเสียงหวูดและตีกระดิ่งได้ด้วยนะคะ โซนถัดมาคืออยู่ในโซน Zulu Warrior ค่ะ โซนนี้เนี่ยแม่คาดว่าน่าจะมี zipline ให้เด็กๆเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหากเปิดแบบสมบูรณ์แล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ
จ๊ะเอ๋
สองโซนสุดท้ายนะคะก็คือมีโซน Hunting Panther และ Giraffe View ค่ะ หากใครสนใจความสนุกแบบนี้นะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ Safari Garden Playground and Cafe ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่และนีโอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ